วันนี้เรานัดกับพี่แอ๊ะซึ่งก็คือเพื่อนของพี่โอตั้งแต่สมัยเรียนค่ะ เป็นเจ้าของร้านอาหารที่อร่อยเลื่องชื่อ แต่ก่อนจะชิมอาหารเนี่ย พี่แอ๊ะบอกว่าจะพาไปหากลุ่มแม่บ้านหัตถกรรมใยตาล และใบตาลโตนดกันก่อนค่ะ
อ๋ออ๋อสี่สิบบาท กรุงเทพอ่ะ สิบห้า ห้าบาท
ที่นี่เขาเอาใบตาลมาสานเป็นข้าวของเครื่องใช้ต่างๆ ที่มีความทนทานสูงขายได้ราคาด้วยนะคะ อืมแหม แต่ละคนเนี่ยเก่งๆกันทั้งนั้นเลยนะคะ คุณป้าเล่าว่าเห็นต้นตาลมาตั้งแต่เกิด แล้วก็ใช้ประโยชน์จากทุกส่วนของต้นตาล ไม้ก็เอามาทำเสาบ้าน ทางตาลก็เอามาทำรั้ว ใบก็ใช้สานเป็นอุปกรณ์จับปลา ลูกที่แก่แล้วก็ใช้เลี้ยงหมูเลี้ยงวัว และทั้งหมดเนี้ยก็ไม่ต้องเสียเงินเลยสักบาทเดียวค่ะ ชาวบ้านที่นี่เขาพร้อมใจกันใช้ชีวิตตามแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ แม้จะมีวิถีชีวิตที่เรียบง่าย แต่ต้องอาศัยความเชี่ยวชาญเฉพาะทาง วิถีชีวิตของคนที่นี่เขาเรียกว่า โหนดนาเลค่ะ ก็คือตาลตะโนดทำนาแล้วก็ออกทะเล คือเป็นความสามารถพิเศษของชุมชนแถบนี้จริงๆค่ะ เรามาดูอีกกลุ่มหนึ่งกันต่อนะคะ เขาบอกว่าของเขาเป็นที่เดียวในประเทศที่ทำลูกตาลกรอบค่ะ เราไปดูกันค่ะ ที่นี่ก็คือกลุ่มพัฒนาอาชีพบ้านดอนคัน หมู่เจ็ด ตำบลคูขุด อำเภอสทิงพระ มีพี่มาลาเป็นประธานกลุ่มค่ะ เริ่มจากพี่มาลาเนี่ยอยากนำเสนอชุมชนถิ่นอาศัยของตนเองให้เป็นที่รู้จักนะคะ ในฐานะพื้นที่แห่งตาลโตนดมากที่สุดในประเทศไทย จึงมาลงตัวที่ลูกตาลกรอบแสนอร่อยนี่แหละค่ะ
ตั้งแต่ปีการศึกษาปีห้าห้าเนี่ยจะให้ตรงนี้เป็นสถานที่เรียนของเด็กให้เด็กมาเรียนทำดอกไม้จันทร์เพราะว่ากลุ่มแม่บ้านเราทำดอกไม้จันทร์ด้วยเพราะเป็นหนึ่งโรงเรียนหนึ่งอาชีพอะค่ะ
ค่ะ อืม อื
หนึ่งโรงเรียนหนึ่งอาชีพ
ม น่ารักจังเลยเนาะเจ๋งเนาะแล้วได้รับความร่วมมือกับคนในพื้นที่อย่างดีใช่ไหมคะ
ค่ะนี่ ค่ะค่ะ
ขอชิมนะ
เชิญค่ะนี่ปกติจะสามเดทอันนี้เพิ่งตากเพราะว่าน้องน้องจากอบตเพิ่งโทรมา
โอ้ หงหนู อ๋อต้องสามแดดเลยเหรอ
ค่ะกว่าจะได้
โอ้กว่าจะได้
จะได้ผลิตภัณฑ์ออกมา
ไหนชิมดูซิ
อ่ะชิมดิพ่อ
ปกติจะกรอบข้างนอกและนุ่มข้างใน
อืม
เส้นๆเหรอ เส้นๆนี่ขั้นตอนจากนี้ค่ะ
อืม
อืม
หากินไม่ได้ที่ไหนแล้ว
เนาะ ที่นี่ที่เดียวเนาะ
ค่ะ
เห็นถึงทุกความตั้งใจของพี่ป้านาอาทุกท่านแล้วสโรก็อดรู้สึกภูมิใจไปด้วยไม่ได้ค่ะที่มีพลังดีๆมุ่งมั่นสร้างสิ่งที่งดงามอยู่ทุกหนทุกแห่งทั่วไทยสโรว่านอกจากกำลังใจที่ให้ตัวเองและให้ซึ่งกันและกันแล้วสิ่งหนึ่งที่สำคัญที่สุดก็คงเป็นกระแสพระราชดำริของพ่อหลวงที่ทำให้ทุกคนได้มีแนวทางดีๆให้เดินตามและมีกำลังใจในยามท้อแท้และมั่นใจได้ว่าทางข้างหน้ามีแสงสว่างรอพวกเราอยู่แน่นอนค่ะ เดินมาสักพักเริ่มหิวแล้วล่ะค่ะ พี่โอสกิดสโรให้ไปหาอะไรทานบ้านพี่แอกันก่อนดีกว่า ร้านเนี้ยเขาชื่อว่าร้านอุทยานนกน้ำนะคะ เห็นว่าใครไปใครมาสงขลาก็ต้องมาชิมฝีมือคุณแม่พี่แอ๊ะร้านนี้ล่ะค่ะ เมนูที่คุณแม่จะทำให้ดูวันนี้ก็คือสตอผัดกะปิกุ้งสดแล้วก็แกงส้มปลาขี้ตังค่ะอือหือแค่ได้ยินชื่อก็จะเป็นลมแล้วล่ะค่ะ
อืม อันนี้แหละตัวอร่อยเลยนะแม่นะ
แม่บอกว่าปลาขี้ตังเดี๋ยวนี้หายากนะคะแล้วก็แพงด้วยค่ะไม่เหมือนเมื่อก่อนเพราะเมื่อก่อนเนี่ยจับมาได้ก็โยนกลับทะเลเพราะคนไม่นิยมกินกันค่ะแต่เดี๋ยวนี้เป็นปลาที่ทุกคนถามหาเลยล่ะค่ะสตอผัดกะปิของแม่เนี่ยกุ้งตัวโตๆนะคะแถมมีเคล็ดลับใส่นู่นนิดนี่หน่อยสโรจำไม่ไหวแน่เลยค่ะ แต่กลิ่นหอมในครัวเนี่ยหืมอยากชิมแล้วล่ะค่ะ
เราชิมเลยมะ
ได้
เออเริ่ม อะไรก่อนดีอ่ะ
พอเวลานี้มานานแล้วว่าเขาบอก
ขออยากชิมน้ำซุปนี้
อ่ะ เฮ้ยต้องต้องเดี๋ยวนะ
ต้องชิมก่อน
อ๋อยังไงนะ
ใส่ก่อนเพราะว่าคือเครื่องแกงมัน
ที่มันใสอยู่เมื่อกี้ตั้งไว้
อ๋อเหรอ
เดี๋ยวนะคะ มันต้องมีวิธีนะ
เออแม่แต่มีแม่เขาใส่เครื่องปรุงไปที่ว่าก้นถ้วยด้วยเนาะแล้วก็
อ๋อก็คือเหมือนกับพวกไอ้เกลืออะไรอย่างนี้
อ๋อ เออเครื่องปรุงต่างๆ ไม่ได้ใส่ในหม้อนะจ๊ะ
มาปรุงข้างนอก
จะบอกเออเนาะ
อ๋อเหรอ
เริ่มได้นะ
อืม
อือหือ
มันจะเข้ามา
เข้มข้นล้ำลึกมากอ่ะโอ้ไม่ไหวแล้วพี่โอลองชิมดิ เขาจะไม่ใส่น้ำปลาเนาะใช่ไหมคะใส่เกลือแทนเพราะว่าเดี๋ยวคาวเนาะ
ไม่ใส่น้ำปลาใส่เกลือเพราะถ้าใส่น้ำปลา
โอ้โห คุณผู้ชมคะ ถ้าจะบอกว่าอร่อยเนี่ย กลัวว่าคุณผู้ชมจะเบื่อค่ะ แต่อยากจะเอ่ยว่าถ้ามาเที่ยวสงขลา ขอให้ขับรถมาที่อำเภอสทิงพระ แล้วมาชิมอาหารที่ร้านอุทยานนกน้ำด่วนเลยค่ะ รสชาติเลิศมาก